A minute of think สิ่งหนึ่งที่เราเราเหล่ามนุษย์เงินเดือนพยายามจะทำให้ได้ดีก็คือการทำงานแบบ productive ลักษณะที่ทำงานแล้วสร้างผลลัพธ์ได้มาก แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ หัวหน้างานเนี่ยชอบสิ่งนี้มาก แล้วก็ยิ่งปัจจุบันนี้เรามี digital tool ต่างๆ ที่เหมือนจะช่วยเราสร้าง productive ได้ด้วยนะครับ ซึ่งหากเรามาลองมองชีวิตการทำงานของเราก็ประมาณว่าเราตื่นเช้ามาด้วยสัญญาณนาฬิกาปลุกที่ตั้งไว้ เราตรวจสอบการประชุมประจำวันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ to do list ที่ต้องทำประจำวันด้วย ตรวจสอบอีเมลที่ส่งมาใน inbox อ่านแล้วก็ตอบกลับ ทุกอย่างมี notification ที่ช่วยเตือนเราให้ทำ เมื่อเตือนเราขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย เช่น clear inbox clear to do list เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเรา achieve แล้วไม่มีเรื่องค้างคา วันนี้เรามี productivity ที่ดีแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ หรืองานบางอย่างที่เราตั้ง notification ไว้เนี่ยแล้วใส่ไว้ใน list ใน schedule เนี่ย อาจจะทำให้เราแค่รู้สึกดีว่าเรามีงานเยอะ เรากำลังยุ่งอยู่กับงาน ทั้งๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีเลยด้วยซ้ำนะครับ ภาพรวมกว้างจึงอาจจะพอสรุปได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย หากเราทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ เราจะรู้สึกว่าเรามี productive ที่ดี ซึ่งลักษณะดังกล่าวอาจจะเรียกว่า performative busyness นะครับ ค่านิยมบางอย่างอาจทำให้เรายุ่งอย่างที่ไม่ควรจะเป็น เช่นหากเราทำงานอยู่ในออฟฟิศจนถึงเวลาเลิกงานนะครับ แล้วเพื่อนเราส่วนใหญ่เนี่ยยังนั่งทำงานกันอยู่ โดยเฉพาะหัวหน้าเราเนี่ย เรากล้าที่จะสะพายกระเป๋ากลับบ้านทันทีหรือเปล่า แต่ทั้งที่จริงๆแล้วงานเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเคลียร์แล้วเนี่ย หรือหากเรากำลังตอบอีเมล หรือส่งข้อความติดต่อเรื่องงานอยู่ เราจะนั่งรอตอบโต้ข้อความอย่างใจจดใจจ่ออยู่หน้าคอมหรือเปล่านะครับ ทั้งๆที่เราอาจจะกลับบ้านไปทำอย่างอื่นได้ดีกว่า อีกสถานการณ์ที่เราเคยเจอนะครับก็คือการเข้าร่วมการประชุมเป็นเวลานานๆ โดยการประชุมนั้นเนี่ยไม่ได้มีวาระการประชุมอะไรที่ชัดเจนเลย ไม่มีประเด็นที่สำคัญ แต่เราต้องนั่งร่วมการประชุมเป็นเวลานานๆ ซึ่งผลจากการประชุมก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ สถานการณ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย หากไม่คิดอะไรมากเราก็อาจจะคิดว่ามันคืองานหรือภาระที่ต้องทำ แต่จริงๆมันกลับไม่ได้สร้าง productivity ที่ดีเลยนะครับ กลับเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไป ผลการศึกษาของแกลลอปนะครับพบว่าหนึ่งในสี่ของพนักงานเนี่ยจะรู้สึกเบิร์นเอาท์จากเวลางานที่มากขึ้น แล้วก็ผลการศึกษาของ Deloitte นะครับก็ออกไปในทำนองเดียวกันก็คือ สองในสามของพนักงานเนี่ยคิดว่าภาระงานที่ได้รับเนี่ยมากเกินไป ผลกระทบในทางลบก็คือความเครียดจากการทำงานที่มากขึ้น ซึ่งหากเรามองถึงเวลาที่ใช้ในการทำงานจริงๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ และการทำงานที่น้อยลงนะครับก็อาจจะส่งผลดีในภาพรวมซะด้วยซ้ำไป หากเราลดเวลาในการทำงานที่ไม่จำเป็นลงนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นบริษัท Microsoft นะครับที่ญี่ปุ่นให้พนักงานทำงานเพียง สี่ วันต่อสัปดาห์ พบว่า Productivity เนี่ยสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไปได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าภาระงานที่เรายุ่งเนี่ยไม่ได้มีผลดีกับเราทั้งเรื่อง productivity แล้วก็ยังสร้างความเครียดอีกด้วย เรื่องนี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับ โดยปกติเมื่อเราเจอกับงานที่ค่อนข้างซับซ้อนเนี่ย สมองส่วน frontal lobe หรือกลีบสมองส่วนหน้า จะมีหน้าที่ในการช่วยคิดวิเคราะห์ในเรื่องซับซ้อนเหล่านี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือสมองส่วนนี้เนี่ยจะเหนื่อยล้าเร็ว ใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็เหมือนแบตเตอรี่ค่อยๆหมดลงไป แล้วก็จะต้อง recharge ใหม่ โดยการศึกษาของ Carnegie Mellon นะครับ พบว่าหากเราพักสมองเราสัก สามสิบ วินาทีเนี่ย ก็เพียงพอที่จะ recharge พลังให้กับสมองส่วนนี้เรากลับมามีพลังขึ้นมาอีกครั้งได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามคำถามก็คือ เราจะใช้เวลาพักดังกล่าวไปทำอะไรดี นักวิจัยของ Harvard Business School นะครับได้แบ่งประเภทการพักเบรกออกมาเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทก็คือประเภทแรกนะครับ Social Break ก็คือการพักแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนของเรา สอง นะครับ Nutritional Break โดยการพักแล้วก็ไปกินพวกขนมขบเคี้ยวหรือดื่มดื่มน้ำนะครับ ประเภทที่ สาม นะครับ Relaxation Break ก็คือการนั่งเฉยๆ หรือการออกกำลังกายเบาๆ ประเภทยืดเส้นยืดสายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Cognition Break ก็คือการอ่านหนังสือ การเล่นโซเชียลมีเดีย แล้วก็จากผลการวิจัยนะครับ พบว่ามีเพียง Social and Relaxation Break เท่านั้นที่เป็นการพักที่ช่วยเพิ่ม Productivity ได้ และ Cognition Break นะครับจะทำให้ Productivity เราแย่ลง เพราะฉะนั้นนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยหากเราจะพักเราอาจจะเลือกเดินไปคุยกับเพื่อนข้างๆโต๊ะข้างๆเราก็ได้ ถัดมานะครับดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราเสพติดงานมากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเราติดต่อสื่อสารเรื่องงานแบบดิจิทัลเป็นหลักนะครับ เช่นการโทรคุยกัน การประชุมผ่านซูม หรือตอบอีเมล ข้อเสียที่พบก็คือเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของคนเราแย่ลง และทำให้เราโฟกัสงานได้น้อยลง โดยเฉพาะการใช้สมาร์ทโฟน ซึ่งมีกับดักเรื่องโซเชียลมีเดียแอปแฝงอยู่เยอะนะครับ เรามักจะเสพติดการไถโซเชียลแอปต่างๆ เพื่อให้ได้รับข้อมูลหรือข่าวสารใหม่ๆ ซึ่งสมองเราเนี่ยจะรู้สึกดีเพราะโดพามีนหลั่งนะครับ ซึ่งคล้ายกับการที่เราหยอดเหรียญแล้วก็ดึงคันโยกของตู้ slot machine เพื่อเสี่ยงโชค เราจึงทำมันบ่อยขึ้น หรือการที่เราเห็นข้อความใหม่ใน inbox ที่เราจะอดใจไม่ได้นะครับ ที่จะเปิดดูทันที เพียงเพราะถ้าเราเปิดดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราได้ทำงานบางอย่างเสร็จแล้ว เราจะรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลเล็กๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีกับสิ่งนี้ ข้อแนะนำในเรื่องนี้นะครับก็คือการทำ email diet ก็คือการกำหนดเวลาที่เช็คอีเมล เช่น เก้าโมงเช้า หนึ่ง ครั้ง บ่ายสามอีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือ หกโมงเย็น เป็นช่วงๆแบบนี้นะครับ คล้ายกับการมองว่าอีเมลคือมื้ออาหารที่เราจะกำหนดเวลากินไว้ชัดเจน ไม่ใช่นั่งอยู่หน้าคอมหรือมือถือแล้วก็ตอบอีเมลทั้งวันนะครับ ถัดมานะครับ การสื่อสารที่ดีช่วยสร้าง productivity การสื่อสารที่ดีจะสร้างความเข้าใจ ความเข้าใจที่ดีจะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ การเลือกใช้ภาษาเพื่อสร้างความเข้าใจจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ก่อนที่จะสื่อสารอะไรออกไป เราควรจะคิดหรือเตรียมการสื่อสารทุกครั้ง เพื่อให้เกิด productivity สูงสุด การสื่อสารนั้นพัฒนาจาก ทู ดี เป็น ทรี ดี ในปัจจุบันนะครับ โดย ทู ดี เนี่ยก็คือการสื่อสารในลักษณะตอบอีเมล ส่งข้อความเข้าหากัน ข้อดีก็คือรวดเร็ว แต่ข้อเสียคือความหมายอาจจะไม่ชัดเจนแบบที่เราต้องการสื่อ การสื่อสารแบบ ทรี ดี เนี่ยจะมักจะมีประสิทธิภาพมากกว่า การสื่อสารในลักษณะนี้ก็คือการประชุมแบบออนไลน์ที่เราสามารถเห็น non-verbal language ได้ชัดเจนนะครับ ประเภทท่าทาง สีหน้า การพูดที่เป็นประโยคครบถ้วนมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยสร้าง productivity ได้อย่างไม่ยากนัก เพียงเราเลือกวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมเท่านั้นเอง และเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ จริงๆเป็น pain point ของใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ก็คือการประชุมที่มากจนเกินไป ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยด้วยแล้วเนี่ยตารางการประชุมแน่นมากนะครับ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมประมาณ สอง เท่าเลย เพราะทุกอย่างทำผ่านระบบดิจิตอลทั้งหมด เราแทบจะกระโดดจากการประชุมนี้ไปอีกการประชุมหนึ่งแบบต่อเนื่องกันเลย อาจบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะหนักถึงควบสองการประชุมในเวลาเดียวกันก็มีนะครับ เพียงเพราะเราไม่กล้าที่จะ cancel การประชุมใดเลย และคนนัดเองก็ไม่กล้าที่จะตัดใครออกนะครับ แล้วก็ส่งแบบกดกวาดไว้กันเหนียว สิ่งที่เราควรทำก็คือการตีค่าการประชุมนั้นๆให้ออก ว่าเราจะได้อะไรจากการประชุมที่เราเข้าร่วมนะครับ โดยมีหลักการคิดอยู่สองอย่าง อย่างแรกนะครับ ตั้งคำถามก่อนว่าการประชุมนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องที่จะแชร์หรือนำเสนอหรือไม่ ถ้าเราไม่เข้าทีมอาจจะขาดข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจ อาจจะทำให้การตัดสินใจนั้นผิดพลาดได้หรือเปล่า ถ้าตอบว่าใช่นะครับ ก็เข้าการประชุมนั้นซะ ข้อสองนะครับ เราจะได้รับประโยชน์จากการประชุมนี้หรือเปล่า ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยอาจจะหมายรวมถึงการแสดงความเห็นวิสัยทัศน์ของตนเองให้หัวหน้าของเราเนี่ยได้เห็นนะครับ เพื่อความก้าวหน้าในอนาคต หรือการแสดงความเห็นต่อเพื่อนร่วมงานก่อนดำเนินการใดๆ ถ้าตอบคำถามว่าใช่นะครับ ก็เข้าร่วมประชุมซะ และแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าร่วมการประชุมบางเรื่องเนี่ย เราอาจจะยังสามารถหาช่องทางอื่นในการตามเก็บข้อมูลที่จำเป็นได้นะครับ เช่นอาจจะส่งตัวแทนของทีมเราเนี่ยเข้าไปร่วมการประชุม แล้วก็นำมาแชร์ให้ทีมฟังอีกทีหนึ่งแบบสั้นๆนะครับ วิธีการเนี่ยยังเป็นการพัฒนาทักษะของลูกทีมเราไปในตัวได้อีกด้วยนะครับ หรือแม้แต่การอ่านบันทึกการประชุมที่สรุปสาระสำคัญไว้ เหล่านี้สามารถช่วยลดเวลาในการทำงานให้น้อยลงได้นะครับทำให้เรายุ่งน้อยลงได้อีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่า การที่เรายุ่งไม่ได้หมายความว่าเรามี productivity ที่ดี และจะทำอย่างไรให้เรายุ่งน้อยลง เพื่อให้เรามีช่วงเวลาที่คิดสร้างสรรค์หรือ creativity ในเรื่องงานได้มากขึ้น แล้วก็สร้าง productivity ได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ